สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเพซีนะครับจะมาถ่ายรหัสให้ดูว่าเกรียนหรือเปล่านะครับผม ที่จะแลกรหัสนะขอรหัสบาเลตนะฮะยศดอกขึ้นนะผม นี่เลยครับปืนตามนี้เลยครับ โอเคครับเรื่องปืนเสร็จแล้วนะครับไปดูเรื่องฉายาเลยครับผม นี่ฮะขาดอีก6ช่องนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม ก็ นี่นะครับ นี่ก็คิวเดย์เพิ่งรีใหม่นะครับแล้วผมก็ให้เพื่อนเล่นนะเลยคิวกลางเลยนะครับแต่ว่าเจอตัวได้นะฮะขอไม่โปนนะครับ แหมตังก็400,000นะครับผม โอเคครับก็สวัสดีครับผม